สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ เรื่องการเปรียบเทียบระยะเวลา จัดทำโดยคุณครูสันติชัยสอนสุขเจริญ โรงเรียน Watpracharangsan สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี การเปรียบเทียบระยะเวลา การเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยต่างกัน ต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบ เช่น 1 ชั่วโมงเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ 60 นาทีใช่ไหมครับ นะ1ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนะครับ1วันเท่ากับ 24 ชั่วโมงหรือ 1 นาทีนะครับเท่ากับ 60 วินาที มาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะครับเด็กๆนะครับ พิจารณาการเปรียบเทียบ 2 นาที 45 วินาทีกับ 150 วินาทีนะครับ นะวิธีคิดที่ 1 นะครับ เปลี่ยนหน่วยนาทีให้เป็นวินาที เปลี่ยน 2 นาที 45 วินาทีให้เป็นวินาทีนะครับ แต่ละช่องนะครับจะห่างกัน 1 นาที แต่ช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็น 45 วินาทีนะครับ1 นาทีเท่ากับ 60 นาทีนะครับ1 นาทีก็เท่ากับ 60 นาที ช่องสุดท้ายก็เป็น 45 วินาที นะครับ เนื่องจาก 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีนะครับ จะได้ 2 นาทีคิดเป็น2คูณ60นะครับ เท่ากับ 120 วินาที แสดงว่า 2 นาที 45 วินาทีคิดเป็น 120 นะครับ บวกกับ 45 เท่ากับ 165 วินาที ซึ่ง 165 วินาทีเนี่ยมากกว่า 150 วินาที ดังนั้นนะครับ 2 นาที 45 วินาทีมากกว่า 150 วินาที นะครับ วิธีคิดที่ 2 นะครับ นะ เปลี่ยนหน่วยวินาทีให้เป็นนาทีนะครับ เปลี่ยนจาก 150 วินาที เป็นนาที เนื่องจาก 60 วินาทีเนี่ยเท่ากับ 1 นาทีนะครับ นะและ 150 นาที150 วินาทีเนี่ยต้องเอาไปหาร 60 60 ก็คือ 60 วินาทีก็ได้ 2 เศษ 30 นะครับ แสดงว่า 150 วินาทีคิดเป็น 2 นาที 30 วินะครับ ซึ่ง 2 นาที 30 วิเนี่ยน้อยกว่า 2 นาที 45 วินาที นะครับ ดังนั้น 2 นาที 45 วินาทีมากกว่า 150 วินาที นะครับ โอเค ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ 2 พิจารณาเปรียบเทียบ 3 สัปดาห์ 4 วันนะครับกับ 3 วัน นะวิธีคิดที่ 1 เปลี่ยนหน่วยสัปดาห์เป็นวัน นะเปลี่ยน 3 สัปดาห์ 4 วันให้เป็นวันนะ3 สัปดาห์เรามาดูว่าปุ๊บ นะ1 สัปดาห์เท่ากับกี่วันครับ 7 วันนะ1 สัปดาห์ 1 สัปดาห์นะครับแล้วก็ 4 วัน 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน นะ7 วัน 7 วันนะครับ มาดูนะครับวิธีการเปลี่ยน นะเนื่องจาก 1 สัปดาห์ เท่ากับ 7 วัน นะครับจะได้ 3 สัปดาห์คิดเป็น3คูณ7ได้ 21 วัน นะแสดงว่า 3 สัปดาห์ 4 วันคิดเป็น 21 หาร 4 นะครับ ไอ้บวก 4 นะครับเท่ากับ 25 วันนะครับซึ่ง 25 วันน้อยกว่า 30 วัน ดังนั้น 3 สัปดาห์ 4 วันน้อยกว่า 30 วันนะครับ วิธีคิดที่ 2 นะครับ เปลี่ยนหน่วยวันเป็นสัปดาห์หรือ นะครับให้เป็น เปลี่ยน 30 วันเป็นสัปดาห์นะครับ แต่ละช่อง 1 สัปดาห์นะครับทั้งหมดเนี่ย นะครับที่ปีกกาสีแดงก็เท่ากับ 30 วันเนาะ แต่ละช่องห่างกัน 1 สัปดาห์นะครับ1 สัปดาห์ 1 สัปดาห์ นะ1 สัปดาห์มี 7 วัน 1 สัปดาห์นะครับ 7 วันเอา นะ 7 วันคิดเป็นยังไง เอา นะครับ อันสุดท้ายคือ 2 วัน นะครับ เนื่องจาก 7 วันเท่ากับ 1 สัปดาห์ จะได้ 30 หาร 7 นะครับได้เศษคือ 4 เศษ 2 นะ แสดงว่า 30 วันคิดเป็นสัปดาห์ได้ 4 สัปดาห์ 2 วัน ดังนั้น 3 สัปดาห์ 4 วันน้อยกว่า 30 วัน ตัวอย่างที่ 3 เปรียบเทียบ 340 ชั่วโมงกับ 2 สัปดาห์ วิธีคิด นะครับ เปลี่ยน 2 สัปดาห์นะครับให้มีหน่วยเป็นชั่วโมง นะครับเนื่องจาก 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน จึงเปลี่ยน 2 สัปดาห์ให้เป็นวัน ซึ่ง 2 สัปดาห์คิดเป็น2คูณ7เท่ากับ 14นะดังนั้น 2 สัปดาห์คิดเป็น 14 วัน เนื่องจาก 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมงนะครับจึงเปลี่ยน 14 วันให้เป็นชั่วโมง นะ ก็เอาซึ่ง 14 วันคิดเป็น 14คูณ24 ได้ 336 ชั่วโมงนะครับดังนั้น 2 สัปดาห์คิดเป็น336 ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง 340 ชั่วโมงมากกว่า 336 ชั่วโมง นะครับ ตอบ 340 ชั่วโมงมากกว่า 2 สัปดาห์นะครับ อาจเปลี่ยน340ชั่วโมงให้เป็นสัปดาห์ก็ได้นะครับ สิ่งที่นักเรียนได้ เรียนรู้นะครับคือการเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยเหมือนกันและหน่วยต่างกันมีวิธีการเปรียบเทียบแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ต่อมา การเปรียบเทียบระยะเวลา ที่มีหน่วยต่างกันต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนแล้วจึงเปรียบเทียบกันครับนะเราต้องเปรียบเทียบคือต้องแปลงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะครับจะเอา สัปดาห์มา มองว่า4สัปดาห์3สัปดาห์เนี่ยมากับ7วันแล้วบอก7วันมากกว่าเพราะว่าเลข7มากกว่าไม่ใช่นะครับต้องแปลงต้องเปลี่ยนนะครับเอาสัปดาห์มาเปลี่ยนเป็นวันนะครับ โอเควันนี้นะครับคุณครูขอจบ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับคุณครูใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ